เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ยัง รบกวนผู้คนทั่วโลกนะคะ ทำให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยบางประเทศหรือบางคนนะคะ ก็เกิดการตกงานนะคะ ไม่สามารถที่จะมีรายได้ได้เหมือนเดิม แต่ว่าค่าใช้จ่ายนั่นน่ะสิคะ ค่าใช้จ่ายยังคงเหมือนเดิม แล้วก็เราจะเอาที่ไหนล่ะไปเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าใช้จ่ายเหล่านั้น เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้นะคะเขาต้องดิ้นรนเพื่อที่จะมีรายได้เท่าเดิม หรือมีรายได้ที่พอกับค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องรับผิดชอบค่ะ ฉะนั้นคนเหล่านี้นะคะต้องปากกัดตีนถีบมากขึ้น แล้วก็ต้องมีความอดทน แล้วก็ต้องคิดหาวิธีที่จะต้องมีรายได้ค่ะ แน่นอนค่ะ คนเหล่านี้จะต้องเกิดภาวะหรือเกิดความเครียดนะคะ แล้วก็จะทำให้ เรื่องรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็จะแบบมีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามา แล้วมันก็จะดึงดูดเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทำให้คนเหล่านี้ท้อถอยหมดกำลังใจนะคะ ไม่มีแรงที่สู้ต่อไปนะคะ จะบอกว่ายังไม่จะบอกว่า คุณเครียดได้ คุณท้อได้ แต่คุณอย่าถอยนะคะ เพราะว่า ถ้าคุณถอยเมื่อไหร่นะคะ คนข้างหลังของคุณเนี่ยจะเดือดร้อนหนักกว่าคุณเป็นหลายร้อยเท่าค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหันกลับไปมองพวกเขานะคะ เพื่อดึงกำลังใจจากพวกเขามาเป็นแรงผลักดันให้คุณสู้ต่อไปค่ะ ถามว่าสู้ยังไงนะคะ เราต้อง พักความเครียด พักความเหนื่อยของเราไว้ทิ้งวางไว้กับพื้นนะคะ แล้วก็ดึงกำลังใจจากครอบครัวของเรา พ่อแม่เรา ลูกเรา สามีหรือภรรยาของเรานะคะ มาใส่ในหัวใจของตัวเองเพื่อให้หัวใจพองโต หลังจากนั้นก็มองหาวิธีการสร้างรายได้ค่ะ วิธีการสร้างรายได้อันดับแรกเลยนะคะ ที่จะทำได้เลยนะคะ แล้วไม่ต้องรอเวลา ก็คือการลดค่าใช้จ่ายค่ะ ลองมาคำนวณดูนะคะว่าค่าใช้จ่ายของเราในปัจจุบันนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่จำเป็นและที่ไม่จำเป็นค่ะ ซึ่งวิธีการคัดสรรนะคะ ก็สามารถไปดูใน YouTube ได้นะคะ ว่ามีหลายช่องที่เขาแนะนำวิธีการคัดสรรค่าใช้จ่ายค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่เราสามารถตัดออกได้ ค่าใช้จ่ายอะไรที่เราจะต้องยังคงมีอยู่ค่ะ พอเราลดค่าใช้จ่ายของเราแล้วนะคะ มันก็ทำให้เงินในมือเราเนี่ยมีเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องไปจ่ายในค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นนะคะ หลังจากนั้นให้เรา หา รายได้เพิ่มนะคะ ถ้า เราไม่สามารถที่จะไปสมัครงานได้นะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยธุรกิจแต่ละธุรกิจก็ต้องเซฟ ต้องประหยัดเหมือนกันนะคะ เราอาจจะ ขายของที่มีอยู่ในบ้านนะคะ อย่างเช่นพวกโซฟา พวกเฟอร์นิเจอร์ พวกของใช้ไฟฟ้าที่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ แล้ว เรา เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นเงินได้นะคะ เราก็สามารถขายของมือสองจากในบ้านเราได้นะคะ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับตัวเราเองนะคะ เพื่อ support ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่เราต้องใช้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะทำเนี่ยไม่ได้เพื่อใครเลยนอกจากตัวเราเองนะคะ แล้วสุขภาพจิต สุขภาพกายของเรานะคะ ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆนะคะ สามารถติดตามยามิจอยได้ถึง 4 ช่องทางแล้วนะคะ ตอนนี้มี TikTok IG Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ชอบช่องทางไหนก็สามารถ Follow กดไลค์กดแชร์ไปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ